ตอนนี้อยู่จุดพักรถนะครับ มีร้านกาแฟอยู่หนึ่งร้านครับ โอเค อเมริกาโน่ one อเมริกาโน่
Latte.
ลาเต้ อ๋อ ได้ โอเค โอเค
要不要糖？
โอเค นี่น่าจะมีกาแฟอย่างเดียวนะครับ
不用不用不用。马来西亚
no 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 sugar เหมือนพี่เขาจะพูดอังกฤษไม่ได้ กาแฟนี่หอมมาก หอมมากๆ อากาศอย่างนี้ต้องกินกาแฟเลขตัวเดียวที่เนี่ย นี่สี่ด้วย นี่ ดู ชิลจัดเลย ตรงนี้เป็น rest area อยู่กลางหุบเขานะ โคตรดีอ่ะ ชอบมากบรรยากาศดีมาก นี่ไหนลงแล้ว อืม โอเค เอาเรื่องครับผม
喝一下。
อืม very good โอ้ กาแฟดี กาแฟดี โอ้ no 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 tube no tube กาแฟดีครับ เพื่อนๆครับ ราคาครับร้อยกว่าบาทร้อยห้าเก้าแต่ด้วยบรรยากาศตรงเนี้ยกาแฟเป็นลาเต้นะ กาแฟใส่นมแบบหอมหวานมาก โคตรชอบ เพิ่งเจออย่างนี้ครั้งคันแรกนะเนี่ย กินกับบรรยากาศนี่แบบ ดีครับ กลางหุบเขาเลยฮะ นี่ นั่งตากแดดแล้วก็จิบกาแฟไปด้วยครับ ได้เลย จะถามพี่เขา พี่เขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะเขาพูดอังกฤษไม่ได้ <laughs> จะให้เขาแนะนำร้านหน่อย ชื่อร้านอะไรยังไม่รู้เลย นี่นะมันชื่อร้าน นี่ชื่อร้านเขานี่ โอเคครับไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย